ราคาขายส่งผักและผลไม้ ตลาดศรีเมือง จังหวัดราชบุรี
ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไปหนึ่งปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ ราคาขายส่งผักและผลไม้นะครับ ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคานี้เป็นราคาขายส่งนะครับ ส่วนราคาขายปลีก กับราคาหน้าสวนก็มีเพิ่มขึ้นลดลงนะครับ ตามแต่ละพื้นที่นะครับ เริ่มต้นได้ที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบหก บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ หกสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบสี่ บาท ราคาเพิ่มขึ้น สอง บาทครับ ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบสี่ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ ห้า บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบหก บาท ราคาเพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทครับ ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ห้าสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พาสเล่วันนี้กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ แปดสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ แปด บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบ บาท ราคาลดลง สอง บาทครับ มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ แปด บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบ บาท ราคาลดลง สอง บาทครับ มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ห้าสิบห้า บาท ราคาลดลง ห้า บาทครับ มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สิบห้า บาท ราคาลดลง สาม บาทครับ มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก บาท ราคาเพิ่มขึ้น สอง บาทครับ มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ห้าสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง บาท ราคาเพิ่มขึ้น สอง บาทครับ มะระขี้นกวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ สามสิบ บาท ราคาลดลง สอง บาทครับ มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ เจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ เจ็ด บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ หนึ่งร้อย บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละ หก บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ หก บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้แปดบาทราคาเพิ่มขึ้นสองบาทครับ แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละสิบสองบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สิบสองบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละสิบสามบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สิบห้าบาทราคาลดลงสองบาทครับ ถั่วพูวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบห้าบาท ราคาลดลงห้าบาทครับ กะหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละสิบแปดบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สิบแปดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายหัววันนี้กิโลกรัมละยี่สิบหกบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบหกบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายซอยวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้เก้าบาทราคาเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทครับ ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละแปดสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้แปดสิบห้าบาทราคาลดลงห้าบาทครับ ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละแปดสิบสตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้แปดสิบสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกระเพราวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบแมงลักวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบบาทราคาลดลงห้าบาทครับ ใบกุ้ยช่ายวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้เจ็ดสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ห้าสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้หกสิบห้าบาทราคาเพิ่มขึ้นสิบบาทครับ พริกกะเหรี่ยงวันนี้กิโลกรัมละแปดสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้แปดสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ห้าสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำเขียววันนี้กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ห้าสิบห้าบาทราคาลดลงยี่สิบบาท พริกยำแดงวันนี้กิโลกรัมละหกสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้หกสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละหกสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้หกสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระเทียมไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้เจ็ดสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง หอมแดงไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยไข่สุกวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบแปดบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบแปดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละสามสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยหอมวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง สาลี่น้ำผึ้งวันนี้กล่องละสี่ร้อยบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สี่ร้อยบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละสามร้อยบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สามร้อยบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมกินรีวันนี้กิโลกรัมละสิบหกบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สิบหกบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมซอนย่าวันนี้กิโลกรัมละสิบหกบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สิบหกบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง เผือกหอมวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบแปดบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบแปดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันเทศวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันต่อเผือกวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละสิบสองบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สิบสองบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองญี่ปุ่นวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สี่สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มเขียวหวานเบอร์ศูนย์วันนี้กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ยี่สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มโชกุนเบอร์เจ็ดวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้ห้าสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์ห้าวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท เทียบกับเมื่อวานนี้สี่สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง วันนี้มาดูราคาผักย้อนหลังกันนะครับ เป็นคิวของคะน้าคะน้ายอดนะ เก็บข้อมูลย้อนหลังไปประมาณสักหนึ่งปีนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาปีที่แล้วนะ จนถึงปัจจุบันนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนมาดูราคาย้อนหลัง ราคาของคะน้ายอดเนี่ย เคยลงไปต่ำสุดอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทนะครับ ราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบบาทนะเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับสังเกตจากกราฟนะครับ พอราคาสูงสุดแป๊บเดียวนะครับ ก็ลงมาถึงจุดใกล้จุดต่ำสุดเลยนะ ราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทนะ ราคาตอนนี้แปดบาทเนี่ยเป็นราคาที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่คิดจะเข้ามาเริ่มปลูกคะน้าอีกครั้งหนึ่งครับ สังเกตจากกราฟนะครับ ในหลายๆ ครั้งครับที่ราคาเนี่ยลงมาถึงจุดต่ำสุดนะครับ จุดต่ำสุดเนี่ยบางครั้งก็จะพุ่งขึ้นไปเลย ส่วนหรือบางครั้งก็จะแช่อยู่ในราคาเนี้ยประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ครับ ราคาค่อยดีดสูงขึ้นนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่อยากจะวางแผนการปลูกคะน้าอีกสักรอบนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ การที่จะไปไล่ราคาปลูกในช่วงราคาสูงๆเนี่ย กว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตออกมาได้เนี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วันเนี่ย ราคาเนี่ยมันอาจจะตกลงมาแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยเริ่มปลูกในช่วงที่ราคาต่ำๆนะครับ สังเกตจากกราฟเนี่ย พอตัดออกมาขายได้แล้วเนี่ยอาจจะตรงกับรอบที่ราคามันสูงสุดก็ได้นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทได้เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเราถึงได้เอาราคาเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในการวางแผนการปลูกนะครับ เพื่อให้ตรงรอบของราคาเนี่ยที่ดีที่สุดนะครับ ที่เอาราคามาให้ดูเนี่ยก็ไม่ได้ฟันธงนะครับ จะขึ้นจะลงก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเอาราคาเหล่านี้มาพิจารณานะครับ ในการวางแผนการปลูกในพืชชนิดต่างๆนะครับ รอบนี้เป็นคะน้ารอบหน้าอาจจะเป็นแตงกวาหรือเป็นพริกก็ได้นะครับ ก็คอยดูกันต่อไปนะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่มีเวลาที่จะมาดูข้อมูลเหล่านี้นะครับ ทางที่ดีก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะครับ เวลามีข่าวสารอะไรดีๆเราจะแจ้งให้ทราบนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ